สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในครั้งที่ 6 นะครั้งที่แล้วนะคะนักเรียนจำได้ไหมคะที่เราได้ทบทวนในเรื่องของ ความรู้ที่เราได้เรียนไปนะคะก็คือในเรื่องของเซตที่เท่ากันเซต A เท่ากับเซต B หมายถึงว่าสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และสมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของ A นักเรียนจำได้นะคะเก่งมากค่ะแล้วก็อีกหนึ่งคำที่นักเรียนได้เรียนไปในครั้งที่แล้วนะคะก็คือคำว่าเอกภพสัมพัทธ์ค่ะ เซตที่บ่งบอกถึงขอบเขตของสิ่งที่จะพิจารณาเขียนแทนด้วยตัว U เราเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์นะคะข้อตกลงของเอกภพสัมพัทธ์คืออะไรก็คือเราจะไม่กล่าวถึงสิ่งอื่นนอกเหนือจากสิ่งที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนไปแล้วเนาะจำได้นะคะได้ไปทบทวนมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพูดถึงสับเซตค่ะเรามารู้จักกับคำว่าสับเซตสับเซตตามบทนิยามเลยนะคะเซต A เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ เป็นยังไงเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะนั่นแหละค่ะเหมือนสัญลักษณ์ตัว U ตะแคงอะนะคะก็จะเป็นเซต A เป็นสับเซตของเซต B ค่ะตามนี้นะคะนี่คือสับเซตค่ะเรามาดูตัวอย่างการเป็นสับเซตนะคะ ทีนี้ A เป็นสับเซตของ B เนี่ยค่ะก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B นักเรียนดูนะคะถ้าพูดด้วยแผนภาพเราจะเห็นว่า A จะเล็กกว่า B เห็นไหมคะแล้วโดยที่เรามี U อะค่ะก็คือตัวเอกภพสัมพัทธ์อะค่ะเป็นตัวคุมไว้นะคะหรือเป็นขอบเขตไว้ถ้านักเรียนดูแผนภาพนักเรียนก็เหมือนจะพอจะเข้าใจว่าอ๋ออย่างนี้เรียกว่าเซต A เป็นสับเซตของ B หรือพูดง่ายๆถ้าอีกแผนภาพหนึ่งก็คือ A กับ B อะค่ะเป็นเซตที่เท่ากันเลยการที่เซตที่เท่ากันก็คือตัวมันเองนะคะก็จะเป็นสับเซตของตัวเองนะคะก็จะได้หน้าตาแบบแผนภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างนะคะให้เซต A มีสมาชิกเป็น 5 แล้วก็ 7 แล้วนักเรียนไปดูเซต B นะคะเซต B มีสมาชิก 1 3 5 7 9 สมาชิกทั้งหมดของเซต A อะค่ะมีใครบ้างมี 5 กับ 7 ใช่ไหมคะ 5 กับ 7 เนี่ยต่างก็เป็นสมาชิกของเซต B เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ค่ะเรียกว่าเซต A เป็นสับเซตของเซต B เขียนแทนด้วย A เป็นสับเซตของ B แบบนี้นะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะนักเรียนดูเซต C คือเซตของใครคะ2 4 แล้วก็ 6 ใช่ไหมคะส่วนเซตของ D ก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่บวก ตรงนี้ค่ะเป็นการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขใช่ไหมคะ ซึ่งถ้านักเรียนยังจำได้ว่าการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยความยากของเรื่องนี้ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเซตให้อยู่ในรูปแบบของแจกแจงสมาชิกเรามาเปลี่ยนกัน x เป็นจำนวนคู่บวก x เป็นอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ x เป็น 2 4 6 8 10 12 ได้ไหมได้เนาะ14 ก็ได้ เพราะฉะนั้นพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เราจะใช้จุดๆๆช่วย ยังจำได้นะคะที่เราเรียนไป ทีนี้นักเรียนมาดูเซต C กับเซต D ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าสมาชิกทั้งหมดของเซต C อะค่ะ มี 2 มี 4 มี 6 ใช่ไหมคะ ซึ่งต่างก็เป็นสมาชิกของเซต D ค่ะ ในกรณีแบบนี้เราถือว่าเซต C เป็นสับเซตของเซต D ค่ะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ นักเรียนทำได้นะคะทีนี้ไปดูนะคะ อีกหนึ่งกรณีก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์เซต A ไม่เป็นสับเซตของ B เนี่ย ก็คือจะต้องมีสมาชิกอย่างน้อย 1 ตัวค่ะ ของ A ที่ไม่เป็นสมาชิกของ B แค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ เราจะถือว่าเซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B เขียนแทนด้วยอะไร สัญลักษณ์จะคล้ายๆกันแต่ว่ามีขีดลงมานะคะเพราะฉะนั้นอ่านว่าเซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ นักเรียนดูเซต A ค่ะ เซต A มีสมาชิกอะไรบ้างคะ มี 0 มี 1 มี 3 มี 5 ใช่ไหมคะ แล้วก็เซต B มีใครบ้าง มี 9 มี 7 มี 5 มี 3 มี 1 นักเรียนจะพบว่า 0 ค่ะ 0 เนี่ยเป็นสมาชิกใน A แต่ 0 ไม่อยู่ใน B หรือพูดง่ายๆคือไม่เป็นสมาชิกใน B ก็จะถือว่า A ไม่เป็นสับเซตของ B ค่ะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ต้องฝึกเขียนนะคะ การใช้สัญลักษณ์ในทางคณิตศาสตร์ ทีนี้มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ให้ A เป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่บวก และ x ลบ5น้อยกว่า 3 นักเรียนดูนะคะ ทั้ง 2 เซตเลย ทั้งเซต A แล้วเซต B ที่โจทย์ให้มาค่ะ ทั้งตอนนี้มี 3 เซตเนาะมีเซต C ด้วยก็คือเซตของ 2 กับ 4 แต่เซตที่ยากก็คือเซต A กับเซต B เพราะว่าโจทย์ให้เป็นยังไงคะ แบบบอกเงื่อนไขใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันก่อน เรามาเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิกก่อนค่ะจำนวนคู่บวกจำนวนคู่บวกมีอะไรบ้างคะ มี 2 มี 4 มี 6 มี 8 มี 10 ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีเครื่องหมายน้อยกว่า เราเรียกว่าอสมการเนาะ มันมีอสมการเป็นเงื่อนไขพิเศษอีก x ลบ5น้อยกว่า 3 เพราะฉะนั้นการที่ x ลบ5น้อยกว่า 3 นักเรียนก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะแล้วอะไรจะแทน x แล้วทำให้อสมการนี้เป็นจริงแน่นอนค่ะถ้านักเรียนจำวิธีการแก้ได้นักเรียนก็จะย้ายลบ5ไปบวกกับ3เป็นบวก8เนาะแสดงว่า x เนี่ยค่ะจะต้องมีค่าตั้งแต่8ลงมาก็คือใครคะน้อยกว่า8ลงมาก็จะมี6ใช่ไหมคะ6 4 2แล้วก็เป็นเซตของจำนวนคู่ด้วยลองเอาไปแทนค่าดูก็ได้ค่ะถ้า x เป็น6 6ลบ5เหลือเท่าไหร่คะเหลือ1ใช่ไหมคะก็น้อยกว่า3อันนี้ก็ถูกต้อง4เอา4เข้าไปแทนในอสมการค่ะ4ลบ5เหลือลบ1ลบ1น้อยกว่า3ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะลองเอา2เข้าไปแทนในอสมการค่ะ2ลบ5เหลือลบ3ใช่ไหมคะลบ3น้อยกว่า3ไหมน้อยกว่าแสดงว่าเซต A ที่เราเขียนมาเนี่ยถูกต้องแล้วก็จะมีสมาชิก6 4แล้วก็2ทีนี้ไปดูเซต B ค่ะเซต B โจทย์บอกว่า x อยู่ในจำนวนนับ มีอะไรบ้างจำนวนนับ1ใช่ไหมคะ2 3 4 5 6 7แต่ว่าเป็น8ไม่ได้เนื่องจากว่าเงื่อนไขก็คือ x ต้องน้อยกว่า8เราก็จะหยุดเพียงแค่7เพราะฉะนั้นเซต B ก็จะมีสมาชิกคือ1 2 3 4 5 6 7ตามนี้นะคะแล้วก็เซต C ค่ะ เซต C เซต C นี่ง่ายค่ะนักเรียนจะชอบเนาะการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกเราจะได้ไม่ต้องคิดเยอะเนาะ เซต C ค่ะมีสมาชิกคือ2กับ4โจทย์ถามอะไรเรา ไปดูโจทย์นะคะนักเรียนโจทย์ถามว่าจงพิจารณาว่าเซตคู่ใดบ้างมีความสัมพันธ์กันเป็นแบบสับเซตนักเรียนก็ต้องดูละค่ะC เนี่ยมีสมาชิกน้อยสุดเลยมีเพียงแค่2ตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็มี2กับ4นักเรียนเห็นไหมคะว่า C อะค่ะสมาชิกของมันนะคะก็จะอยู่ในเซต A ด้วยแสดงว่า C เป็นสับเซตของ A ใช่ไหม แล้วนักเรียนดูเซต A ค่ะเซต A มีสมาชิก3ตัวซึ่งน้อยกว่า B อีกแล้วแล้วเราก็จะเห็นว่าสมาชิกทุกตัวในเซต A อะค่ะ6 4แล้วก็2เนี่ยอยู่ใน B หมดเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเซต C เป็นสับเซตของ A แล้วก็เซต A เป็นสับเซตของ B และสุดท้ายนะคะ C เป็นสับเซตของ B มันก็จะย่อยลงมาเรื่อยๆแบบนี้ สรุปนะคะสมาชิกทุกตัวในเซตใดๆถ้าเป็นสมาชิกอีกเซตหนึ่งเราเรียกว่าสับเซตเนาะ ทีนี้มาดูนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะคะกำหนดให้เซต M มีสมาชิก 1 3 5 7 9 11อันนี้ง่ายเพราะว่าเป็นแบบแจกแจงสมาชิก ไปดูเซต n ค่ะ อันนี้เป็นแบบบอกเงื่อนไข นักเรียนดูนะคะเซต n เนี่ยประกอบด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นสมการ x เท่ากับ 2n บวก 1 แล้วก็มีเงื่อนไขอีกว่า n เนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกก็คือมีเป็นใคร n จะต้องเป็น 0 n จะต้องเป็น 1 n จะต้องเป็น 2 และ n จะต้องเป็น 3 เพราะฉะนั้นนักเรียนลองเอาไปแทนดู ถ้า n เป็น 0 2คูณ0ได้ 0 บวก 1 ก็จะเป็น 1 เพราะฉะนั้นเซต n อ่ะก็จะเริ่มที่ 1 ก่อน แล้วก็ 3 3 เกิดจากอะไร ก็เกิดจาก n เป็น 1 2คูณ1ได้ 1 บวก 1 ก็เป็น 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็ n เป็น 2 2คูณ2ได้ 4 บวก 1 ก็เป็น 5 ตัวสุดท้าย n เป็นอะไรคะ ใช่ค่ะ n เป็น 3 เนาะ3คูณ2ได้ 6 บวก 1 ก็เป็น 7 เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเซต n แบบแจกแจงสมาชิกก็จะมี 1 3 5 7 อันนี้นักเรียนต้องฝึกเลยนะคะ ในเรื่องของการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไข ความยากมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเฮ้ยใครจะเป็นสับเซตของกันและกัน แต่มันอยู่ที่ว่าถ้าโจทย์ให้แบบบอกเงื่อนไขมา ความรู้ของเราก็คือเราจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของแจกแจงสมาชิกได้ เราก็จะไปต่อได้ง่าย ๆเลยค่ะทีนี้ไม่ว่าโจทย์จะถามอะไรเราจะตอบได้หมดแล้ว เขาถามว่าให้เราพิจารณาว่าข้อใดเป็นจริง ข้อใดเป็นเท็จมาดูข้อ 1 ค่ะ โจทย์บอกว่าเซต M อ่านถูกไหมคะเซต M เป็นสับเซตของเซต N ไปดูเลยค่ะเซต M กับเซต N ใครใหญ่กว่า M ใหญ่กว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเซต M ไม่มีทางที่จะเป็นสับเซตของ N แน่นอน ข้อนี้ก็เลยเป็นเท็จค่ะ เนาะดูง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ N เป็นสับเซตของ M ถูกไหมข้อนี้ ดูที่สมาชิกเลยค่ะ 1 3 5 7 แล้วสมาชิกทุกตัวของ N อ่ะไปอยู่ใน M ด้วยไหม มีไหมใน M อ่ะที่มี 1 3 5 7 มีครบทุกตัวเลยใช่ไหมคะ แสดงว่า N เป็นสับเซตของ M ค่ะ ข้อนี้ก็เลยเป็นจริงค่ะ ข้อ 3 นะคะ 2 เซตนี้เท่ากันไหมคะ เรารู้แล้วว่า N เนี่ยเป็นสับเซตของ M แล้วมันเท่ากันไหมคะ มันไม่เท่าใช่ไหมคะ ดูง่ายๆจำนวนสมาชิกไม่เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นเซต N ไม่เท่ากับเซต M ข้อนี้ก็เลยเป็นเท็จนะคะ เพราะโจทย์บอกว่ามันเท่ากับ แต่เราบอกว่ามันไม่เท่า ข้อนี้ก็เลยเป็นเท็จค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ นี่คือตัวอย่างของโจทย์ที่เขาจะให้เราวิเคราะห์นะคะ ในความรู้ต่างๆ ที่เราได้เรียนไปนักเรียนมาลองดูตัวอย่างข้อนี้เนาะกำหนดให้ A เป็นเซตของใครบ้างล่ะ 2 4 6 8 เขาให้เราพิจารณาว่าข้อความต่อไปเนี้ยข้อใดถูกข้อใดผิด ทีนี้มันมีสัญลักษณ์เหมือนตัว e โค้งๆเห็นไหมจำได้ใช่ไหมคะ ข้อ1อ่ะ อ่านว่า 4 เป็นสมาชิกนะคะ หรืออยู่ใน ทีนี้เราจะดูว่าใครอยู่หรือไม่อยู่ในเซต A เนี่ย เราต้องแยกสมาชิกให้ออกค่ะ นักเรียนแยกสมาชิกออกไหมว่า A มีใครบ้าง ใช่ค่ะ สมาชิกของ A นะคะ ก็จะมี 2 มี 4 มี 6 แล้วก็มี 8 ใช่ไหมคะ ในเมื่อนักเรียนแยกได้แล้วเนี่ย เขาก็จะถามเราแล้ว อย่างข้อ 1 แน่นอนถ้านักเรียนมองตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 จะพบว่าเขาใช้สัญลักษณ์หมดเลย นี่คือเหตุผลว่านักเรียนจะต้องจำสัญลักษณ์ได้ด้วยนะคะ ข้อ 1 4 เป็นสมาชิกของ A ไหม เป็นไหมคะ 4เป็นแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือถูกค่ะ กล่าวถูกต้อง ข้อ 2 8 หน้าตาแบบนี้เรียกสับเซตใช่ไหมคะ 8 เป็นสับเซตของ A ไหมคะ8 ไม่ได้เป็นเซตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ 8 มาตัวเดียวแบบนี้มันเป็นแค่สมาชิกนะคะ มันไม่ได้เป็นสับเซตโอเค ต่อไปข้อ 3 นะคะ เซตว่าง เซตว่างเป็นสับเซตของ A เซตว่างจำได้ไหมคะ เราเรียนไปแล้วเนาะ เซตว่างคือเซตที่มี0ตัว เพราะฉะนั้นเซตว่างย่อมเป็นสับเซตของทุกๆเซตอยู่แล้ว เซตว่างก็เลยเป็นสับเซตของ A ค่ะ เพราะว่าไม่มีสมาชิกอยู่ ข้อนี้ถูกนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ เซตของ 6 เป็นสมาชิกของ A ไหม เซตของ 6 นักเรียนไปดูตัวสีแดงเลยค่ะ สมาชิกมันมีอะไรบ้างล่ะ มันมี 2 มันมี 4 มันมี 6 มันมี 8 ใช่ไหม มันไม่ได้มีเซตของ 6 เลย ถ้าโจทย์บอกว่าข้อนี้เป็นสมาชิกถือว่ากล่าวผิดนะคะ จริงๆแล้วข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นสับเซตเนาะ ถึงจะเรียกว่าถูกไปดูข้อ 5 นะคะ เป็นเซตของ 4 6 8 ถามว่าเซตของ 4 6 8 เนี่ยไม่เป็นสับเซตของ A ใช่ไหม 4 อยู่ใน A ด้วยไหมอยู่ใช่ไหมคะ 6 อยู่ไหมคะ 6 ก็อยู่ 8 อยู่ไหมอยู่ ทุกตัวอยู่หมดเลย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสับเซต แต่เขาบอกว่าไม่เป็น ข้อนี้ก็เลยกล่าวผิดค่ะ โอเค ได้ไหมคะ ทีนี้ จากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างไปแล้วนะคะ จากตัวอย่างนักเรียนจะพบว่าเซตทุกเซตอะค่ะ มันจะเป็นสับเซตของตัวเอง เพราะตัวมันเองย่อมเป็นสับเซตของตัวมันเองใช่ไหมคะ เราก็จะกล่าวว่าถ้า A เป็นเซตใดๆนะคะ A ย่อมเป็นสับเซตของ A ค่ะ ถ้าเขาเปลี่ยนตัวอักษรเป็น B B ก็เป็นสับเซตของ B ค่ะ อย่างนี้นะคะ การตั้งชื่อเซต ทีนี้ข้อ 2 ค่ะ เมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องของเซตว่างใช่ไหมคะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกๆเซตค่ะ เพราะว่าเซตว่างไม่มีสมาชิกอยู่เลยใช่ไหมคะ ก็สรุปได้ว่าถ้า A เป็นเซตใดๆแล้ว เซตว่างย่อมเป็นสับเซตของ A ค่ะ จำง่ายๆ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตค่ะ ค่ะ ก็จากที่นักเรียนได้เรียนนะคะ เราก็จะสรุปนะคะในเรื่องของ subset ค่ะ มาดูนะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ subset ก็คือเซต A เป็น subset ของเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B ค่ะ เพราะฉะนั้นเขียนง่ายๆ นักเรียนไปฝึกเขียนนะคะ A เป็น subset ของ B แล้วนักเรียนต้องจำสัญลักษณ์ให้ได้นะคะ ว่าสัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้เนี่ยค่ะ ตรงตัวสีแดงเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าการเป็น subset ค่ะ ถ้าไม่เป็น subset เป็นยังไง เซต A ไม่เป็น subset ของเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกอย่างน้อย 1 ตัวค่ะ มีเพียงอย่างน้อย 1 ตัวที่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B นั่นหมายความว่า A ไม่เป็น subset ของเซต B สัญลักษณ์จำได้นะคะ ต้องไปฝึกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือด้วยเนาะ แล้วเรากลับมาเจอกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
เรามาดูข้อแรกกันดีกว่า ถามว่าเจ้านี่เป็นสับเซตของเจ้านี่ไหม ทำยังไงคะ ตัวนี้ก็คือ B แหละเนาะ อันนี้ก็คือ A ก็คือสับ B ออกมา สับ B ออกมาได้ A บ้างไหม ได้ สับ B สับ 1 ออกมา ใส่เซตครอบ ตรงกันเลย เพราะฉะนั้นตอบว่าเป็นสับเซต ข้อถัดมา แค่เห็นก็ดูก็ทราบเลยนะคะว่าไม่เป็นสับเซตเพราะอะไร อย่างที่พี่บอกนะคะว่าสับเซตต้องเป็นเซต จะเป็นตัวเลขเดี่ยวๆแบบนี้ไม่ได้ โอเค ต่อไปข้อที่ 3 เซตว่างเป็นสับเซตของเซตนี้ไหม เป็น เพราะอะไร เพราะเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตที่พี่ให้จำนะคะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตเลย หลายๆคนอาจจะลืม ห้ามลืมเลยนะคะ ไม่งั้นน้องจะเขียนสับเซตผิดทันที ต่อมา ข้อ 4 ถามว่าเจ้า A นี้เป็นสับเซตของ B ไหมคะ ทุกคนเริ่มเร็วกันแล้ว เป็นสับออกมาเลย นี่เราสับชิ้นใหญ่ออกมา สับออกมาใส่ปีกาครอบ ใช่เลย เป็นสับเซต ต่อไป อันนี้ล่ะ ข้อ 5 ลองสับสิ สับ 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 สับออกมายังไงก็สับออกมาได้ 1 แล้วใส่เซตครอบอ่ะ มีสับออกมาได้เซตของ 1 แล้วใส่เซตครอบไหมคะ ไม่มี ตอบไม่เป็นสับเซต ต่อไปดูข้อ 6 ข้อ 6 ถามว่าอันนี้เป็นสับเซตของอันนี้ไหมอะ เราสับ B ออกมาเราได้เซตว่างไหมคะ แล้วเอาปีกาครอบอีกทีจะเป็นสับเซตได้ไหมคะ ไม่ได้ ถูกต้อง แล้วข้อ 7 ล่ะ ข้อ 7 สับดูซิสับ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  สับออกมาได้เซตของ 1 แล้วใส่ปีกาครอบเป็นสับเซตได้ไหมคะ ตรงไหมคะ ตรงก็คือเป็นสับเซตนั่นเอง ต่อมา อันนี้สับก่อน สับ สับออกมา สับออกมา แล้วใส่เซตครอบ เป็นสับเซตเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือน เพราะฉะนั้นไม่เป็นสับเซตนั่นเอง และข้อสุดท้าย A กับ B มันเป็นสับเซตกันไหม สับ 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 พี่สับออกมาละ สับสมาชิกออกมา แล้วใส่เซตครอบ นี่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นสับเซต
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน